มาแป้งไป
นี่นะครับเดี๋ยวพูดสิว่า ยันมาศรีสะเกษบ่มีผู้ยิ่งบ่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ที่ออกตลอดเลยครับไพรัช
ใช่ค่ะ
การเกษตร นะครับเอาแนะนำไพรัชการเกษตรให้ฟังนะครับวันนี้
ค่ะบริษัทไพรัชการเกษตรเป็นบริษัทที่ขาย เครื่องจักรกลเกี่ยวกับการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์หรือว่าพวกเครื่องสีข้าวอย่างนี้ก็มีนะคะท่านไหนสนใจค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน หยังนะครับบ้านบุสูงเนาะ
อยู่บ้านโพนย่างครับ
บ้านโพนย่าง
ครับผม
ตำบลบุสูง
ตำบลโพนย่างครับ
ตำบลโพนย่างบ่ครับ
แม่นครับตำบลโพนย่างครับ
วังหิน
แม่นครับ
ศรีสะเกษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสัมผัสจากนอกประเทศ
เฮ้ยก็มาคนไม่แก่กันพี่น้อง
ผมมาเป็นแขกด้วยกันครับ
เอาอันนี้ซื้อถามนะครับว่าซื้องานหยังครับตัวนี้
ฉะนั้นก็มีอะไรก็ฝากนะครับเราจะไปเติม
เดี๋ยวเด้อ
นะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องชาวนา
เพราะว่ามือนั้นผมก็บ่ได้มาประชุมผู้ใหญ่อุ้ม
ผม
บ่แม่นตำบลผมนำมาหน้ามือประเด็นเดี๋ยวผมว่าอ่านกัน
นะครับ
แต่ว่า
ในการมาครั้งนี้ก็จะได้นำเรียนต่อผู้บังคับบัญชาในทุกประเด็นทุกปัญหา นะครับเพื่อนำสู่การแก้ไขต่อไป
งาน
นะครับก็
เก็บเกี่ยวข้าว
โอกาสนี้
ตุ้มโฮม ฮักแพงผูกพันสายใย
โอ้ซื้อยาวนะ
ครับซื้อยาวครับ
เก็บเกี่ยวข้าว
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับเก็บเกี่ยวข้าว ตุ้มโฮมฮักมั่น
โอ้โห โอ้ลมแห้งๆครับวันนี้ อาจจะได้ยินเสียงลม
นะครับ
อ้าวนะครับเป็นงานเกี่ยวกับยังครับ
งานเกี่ยวกับการสาธิตการเก็บเกี่ยวข้าวโดยที่กลุ่มที่เพิ่นได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการ
ครับ
แปลงใหญ่
นาแปลงใหญ่
ครับผม
สนับสนุนโครงการนาแปลงใหญ่
ครับผมจากกระทรวงเกษตรนะครับที่เพิ่นได้กลุ่มละ3 ล้านนะครับ
3 ล้านนะครับมีจักกลุ่มครับไอ้บัดนี้ที่ได้
วังหินเฮามีทั้งหมดได้ทั้งหมดอยู่13กลุ่มนะครับ
วังหินนี่13กลุ่ม
ครับผมกับวงเงินประมาณ36ล้านกว่าบาท
36 ล้านนะครับได้กลุ่มละประมาณ3 ล้านเลย
ครับครับมีบางกลุ่มกับบ่ถึงครับโดยคร่าวๆนะครับเราไม่มีกลุ่มใดถึงครับ
ครับ
ครับผม
นะครับกลุ่ม
นะครับ ก็
เอาว่าง่ายๆก็คือเพิ่นเปิด
มีพร้อมนะครับแต่ไม่รู้จะยังไงนะครับเชิญท่านดรครับ
นะครับเปิดพิธีเนาะมื้อนี้
แม่นครับเพิ่
นะครับ
เปิดพิธีแล้วก็สิ
นก็เชิญ
และในโอกาสนี้
ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับท่าน
นะครับ และในช่วงแรก
ครับ
ดร.จุ๋มนะครับมานำนะครับ
นะครับท่านดรจะมอบฟ้าทลายโจรก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมอบเฉพาะตัวแทนนะครับท่านเชิญท่านบนนะครับ
แล้วก็ กรรมการจัดงานใหญ่ก็คือท่าน อาจารย์ทิวาลุงแก้วนะครับอดีตผอ.
วันนี้นะครับท่านดรนะครับได้นำฟ้าทลายโจรมามอบ
โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนะครับ
ผอที่ว่า
ให้กับพี่น้อง
แม่นครับ แล้วก็พื้นที่ดินนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของเพิ่นนะครับ
นะครับ
ครับ
ตัวแทนนะครับก็มี
ครับผม
ก็เลยได้มาจัดอยู่นี่
กำนันทั้งสองตำบล
ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมครับ
และประธานกลุ่ม
นะครับนี่คือบรรยากาศงานครับ
ทั้ง 13 กลุ่มนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ
เพิ่นกำลังกาเปิดงานอยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
ช่วงแรกนะครับขอเชิญท่านกำนันครับตำบลสูง
วันนี้ก็สิมีลงสาธิต
มอบหนังสือถึงรัฐมนตรีนะครับ
เกี่ยวข้าว นำ
แม่นครับลงสาธิตเกี่ยวข้าวนะครับโดยเอารถที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ
เชิญครับ แล้วก็เชิญท่านกำนันสุริยะตามมาเลยครับมารับฟ้าทลายโจรต่อเลยนะ
ครับ
2 คันลงเกี่ยวเลยครับหรือว่าท่านยันมาที่ลงเกี่ยวนำก็บ่ฮู้นำนะครับเนาะ
ครับ ทั้งสองท่านนะครับประธานกลุ่มนะครับจะให้นำโดย
ครับแล้วแต่ว่าเพิ่นจะจังใดนะครับแล้วก็พิธีมอบ
ท่าน
ต้นกล้าต้น
สงวน
ฟ้าทะลายโจรนะครับ จากท่านดร.
ยืนขึ้นครับเพื่อประทับเวลานะครับ
จุ๋มนะครับ
และประธาน
แล้วก็งาน
ต้นฟ้าทะลายโจร
กลุ่มมาเลยครับท่านสงวนยืนสูง
ครับผม ก็ประมาณ 1,000 ต้นนะครับในนี้นะครับ
เชิญครับมอบเลยครับ
ครับผม
ยังบ่ทันรู้บ่
คุณลูก
โอ
แล้วก็
้
ยก
เพิ่นก็จัดวงเสวนาเกี่ยวกับ
เลยยกฟ้าทลายโจรมอบให้ มอบให้ครับ
การเฮ็ดนาอินทรีย์นะครับ
สมุนไพรเด้อ
ฟ้าทลายโจร
ครับ อ๋อนี่คือการเทนา
ในมื้อนี้
รับฟ้าทลายโจร
อินทรีย์เลย
แม่นครับ ของกรมการข้าวนะครับ
โครงการเขา
ท่านประธานกลุ่ม
แม่นครับ
อินทรีย์เลยนะครับ
ทุกกลุ่มครับมาเลยครับไปเลยครับ
ครับก็นำโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับมื้อนี้เพิ่นมาจัด
ครับ
ตอนนี้ก็จะรับฟ้าทลายโจรทั้งสองท่านนะครับ
กิจกรรมนะครับ กิจกรรมหลักๆมื้อนี้นะครับคนที่จัดสถานที่ต่างๆจะเป็นในเรื่องของ
ฟ้าทลายโจรชั่วคราวนะครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษ
หนังสือจาก
ครับ
นะครับผมที่ในการจัด
รัฐมนตรี นะครับ
เป็นแม่งานประมาณนั้นนะครับเนาะ
นะครับ
นะครับ แต่คนที่เริ่มงานก็จะเป็นท่านผอ.ที่ว่าลุงแก้วนะครับ
ครับ
มอบฟ้าทลายโจรให้กำนันครับตำบล
เอาโอเคครับเอาอยู่ส่วนไหนครับตอนนี้
สูงครับ
ผมอยู่สำนักงานเกษตรอำเภอวังหินครับ
ฟ้าทลายโจร
สำนักงานเกษตรอำเภอ
มอบฟ้าทลายโจรครับ
อำเภอวังหิน
วังหิน
มอบฟ้าทลายโจร
ครับผม
นะครับซื้อจะไหนนะครับ
ให้กำนันตำบลสูงก่อนครับ
ผมยุทธภูมิครับ
ตำบลสูงไปตำบลสูงรับก่อนครับ
ครับเอานะครับ อันนี้ก็ พอคนกันมา
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวให้ทางท่านดรมอบครับท่านดร
กลุ่มนี้เป็นบ่นี่
แม่นครับอันนี้เพิ่นเป็นสมาชิกนาแปลงใหญ่ครับหมู่1 หมู่15 บ้านกระเอินตำบลบุสูงครับ
มอบครับ ท่านดรมอบแล้วท่านกำนันก็ยืนฝั่งนู้นนะครับ
โอ้อันนี้ก็คือสมาชิก
เอามอบ
แม่นครับ
หน้าเป็นไงเลย
ครับแม่นครับ อันนี้ก็ตัวตั้งตัวตีของกลุ่มนั้นนะครับเนาะผู้เพิ่นผู้
ให้กำนัน รับไปครับ
อืม
บ้านเฮาครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับผู้คักแน่
ครับ
ท่านก็ยืนถ่ายรูปครับ
นะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดนาอินทรีย์คือกันครับคนนี้ครับผม
<laughs> เออเฮ็ด
เสียไหมเฮ็ดนาอินทรีย์เสียไหมเหลี่ยมยำหยาบนะครับเนี่ย
ท่านกำนันยืนครับ
เป็นจังไดเนี่ยกลุ่มเฮาพ่อ
ตำบล
ฮะ
ยางครับ
กลุ่มเฮาเป็นจังไดเนี่ย
กลุ่มเราก็อันดำเนินการมาก็ได้
ยืนอยู่ฝั่งโน้นนะครับท่านกำนัน
แปลงใหญ่นี่มาก็กำลังเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วตอน
ยืนอยู่ฝั่งโน้น ต่อไปให้ท่าน
ครับ
เพราะว่าได้มาจากโครงการ
สงวน ท่านไปเลยครับท่านสงวนครับ
3 ล้านนี่ล่ะ
ยื่นหนังสือ
ครับผม
มีรถเกี่ยวข้าวมีรถอัดเฟือง
นะครับที่ท่าน
ได้จักปีแล้วพ่อ
ประธาน
ได้
โครงการนี่
พูดเมื่อกี้นะครับ
กำลังได้เริ่มต้นนี่ล่ะ
น้องพัฒนาติดนะครับ
เริ่มต้นนี่ปีแรก
ก็ปีแรกเริ่มต้น
ครับ
แล้วทีนี้ก็มอบให้
ปีนี้ ก็เกือบจบฤดูกาลเกี่ยวแล้วล่ะ
มอบฟ้าทะลายโจรต่อเลยนะครับ
พอหลังจากเกี่ยวแล้ว
ถ่ายรูปร่วมกันเป็นหมู่คณะนะครับ
เราก็ จะ อัดฟางข้าวมาไว้
ทั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขาดอยู่2 คนเนาะ
เกี่ยวกับพวก การเกษตรการปศุสัตว์นี่ล่ะ
อ
ไม่เป็นืไรโอ้ประธานนะ
ม
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็สิได้ปลูกพืชหลังนาดีบัดนี้ เป็นถั่วเขียวเป็น พืชหลังนา
ครับ
ตามพื้นบ้านเรานี่ล่ะ ปรับปรุงสภาพดิน
หลายไรบ่พออยู่นะ
ของพ่อเองน่ะมันก็ ประมาณเกือบ30ไร่นั่นล่ะโดยประมาณ
30ไร่โดยประมาณเฮ็ดหยังเนี่ยบ่ปลูกข้าวมาเลย
ก็แบ่งเป็นโซนปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแหน่
ครับ
พืชสวนครัวแหน่ แล้วก็เฮ็ด
ขุดสาขุดปลานำเขาบ่
แม่นอยู่
ลงสาลงหยังนำ
มีปลามีก็ครบวงจรใน คือเกือบบ่ได้ซื้ออาหารกินแล้วล่ะมีเป็ดมีไก่มีหมูมีวัว
ครับ
เขาก็ ดำรงชีพแบบ ชาวบ้านเฮานี่นะ
หากันเลย
ก็คือบ่ยกย้ายแรงงานก็ บ่ต้องไปรับจ้างนะก็หลังจากหน้าแล้วเพื่อก็ใน เขาก็ไถอาจสิปลูกพวกแตงโมพวก แตงโมพวกถั่วนี่ล่ะ
พอเป็นประธานบ่ครับของกลุ่ม
พ่อเนี่ยจะเป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ
ของบ้าน กะเอิ้น ครับ
เป็นหุ้นส่วนใหญ่ เพราะว่า เฮาโยกมาจาก วิสาหกิจมาเป็นนิติบุคคล
ครับโอ้มื้อนี้ลมแห้งแห้งลมแห้งสองมือเนาะพ่อเนาะ
ครับ เริ่มลงแห้ง
โอ้ลมแห้งอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับบรรยากาศ เย็นเนาะพ่อเนาะสบายแห้งมื้อนี้
อากาศสบายๆโอโซนดีขนาด
เกี่ยวเขายันที่เขาเฮียแล้วตอนนี้ นะครับเพิ่นกำลังเปิดงานอยู่นะครับจะน้อยเฮาสิได้เบิ่งเพิ่น เกี่ยวเขาเนาะพ่อเนาะ สาธิต
เดี๋ยวเพิ่นก็สาธิตการเกี่ยวข้าว
ครับเพิ่นก็สิสาธิตการเกี่ยวเขาเนาะ
เพราะว่าหน้าเพิ่นน่ะมันจะเป็นหน้า ออร์แกนิก 100% สังเกตเบิ่งว่าเขามันสิบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่า
นาอินทรีย์เลย
นาอินทรีย์ อินทรีย์ครบน่าสิครบ3 ปีแล้วล่ะของเพิ่น
แล้วเพิ่นก็ปลูก กกล้วยกกหยังแซมเนาะอ้อมหน้าเพิ่นเขาทาแห้ง
ถ่าอยู่รถเนาะ
ครับ
เวลา
เอาครับบ่ต้องสงสัยนะครับ รถไถ อันนี้นะครับกับศูนย์ยันมาไพรัชการเกษตรคือเก่าครับ ยกศูนย์เข้ามาฮอดนี่เนาะเนาะวันนี้เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับของกันอีก
ไพรัชอีกแล้วนะครับวันนี้
จากไสครับนี่
ผมครับ
ครับ
ผมจากเพจเกษตรเมืองศรี Channel ครับ
อ๋อครับ
เอายกมาวันนี้เอามันคือเก่าบ่าย2 คัน
คือเอาสองคันแต่ว่า ทางแคบเนี่ยรถเกี่ยวเลือกเขาบ่ได้
รถเกี่ยวอยู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะเลยเดี๋ยวมาแต่รถไถ โอ้วันนี้เขาท่าแห้งเลยครับเพิ่นจัดส่ง
ผู้สาว
ผมขอ
สาวเงยหน้าอยู่นะ
ประธานได้มาประชาสัมพันธ์ข่าวซอยกัน
โอเคครับ
เมื่อ
ที่ครับเราบอก
สัมผัสแล้วนะ
ลูกน้องเกี่ยวเขา
สัมผัสสองคนให้แน่นี่
อะไรอ่ะ
ผู้นี้ก็ผู้นั้นนะสัมผัสให้แน่
เพิ่นขึ้นนางห่างกันแท้
ถามว่ามีแฟนหรือยังจะถาม เป็นว่ามีลูกสามคน
เออ
โสดเบิดแสดงว่าบ่โสดโสด
อันกินเพื่อเนี่ยเพราะว่าอันจ่ายไป1,000คือบ่ได้กินนำเขาดอก
เออคือผมก็เงินอยู่เดี๋ยวจะบอกพี่ออกกล้อง
เอาต่อไปสองเทื่อผมก็ได้เสือมาแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง นี่
เพิ่นมาแจกทุกคนบ่เสือน่ะ
เสือไพรัช
ไปโพดดีแล้ว
การเกษตร
แจกอยู่ครับพ่อหนาแจกอยู่เยอะ
โอ้ เอามา
แต่ว่าอันนั้น
แล้ว
นี่ผมใส่ให้ไว้นะ
เงื่อนไขบ่หลายครับคืออันนั้น เสือตัวนี้นี่
ครับ
ปกติราคาล้านกว่าบาทนะครับ
ล้านกว่าบาทเนาะถ้าบ่ซื้อเป็นล้านบ่ได้เนาะ
เพราะว่า แต่บ่ซื้อรถมาเลยอะไรมันสิบ่ได้นะ แต่ว่าช่วงนี้
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
ผม กลุ่มผมซื้อ2 ล้านพุ่นเด้ 2 ล้าน
บ่
8พุ่นเด้ซื้อน้ำพวกเจ้าน่ะเออ
บ่โอ้กูมื้อหน้าบ่โอ้ครับครับครับเดี๋ยวได้ไปหลายอยู่ตัวอันนั้นฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาเห็นป้าย
แม่น
ป้ายคิดถึงไพรัชข้างหน้านะครับ
ครับ
ไปถ่ายรูปแล้วก็ อัพลงเฟซเช็คอินหรือว่าจังไดแชร์ก็ได้แชร์ลงร้านนะไพรัชการเกษตรยันมาศรีสะเกษนะครับติดต่อมาเดี๋ยวสิมีพนักงานเอาเสือไปให้ฮอดบ้านด้วยนะครับ
บ่ครับ
โนมาให้หอนหวานเลย
ครับผมครับผม ครับผม
ครับ
ยางมาเบิ่งป้ายให้น้ำแน่เป็นอย่าง
เอาบริการเสือ
เอาพรีเซนเตอร์ไปยื่นข้างป้ายเขาบอกนี่ครับนี่นะครับ นี่หมายความว่า ป้ายลักษณะนี้จะติดอยู่ทั่วจังหวัดศรีสะเกษประมาณ300ป้าย
ครับ ครับ
นะครับถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แค่มาเซลฟี่หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ แท็กหรือว่าเช็คอินนะครับ
เทคอินในเพจ
เช็คอินในเพจนะครับ
ครับ
เพจก็คือไพรัชการเกษตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิมีพนักงาน ออกไปเยี่ยมท่านแล้วก็เอาเสือ
เอาเสื้อสวยๆไปฝาก
สวยๆแบบนี้ครับผม ไปฝากครับ
นะครับโอ
นี่ครับฝาก้โฆษณาประชาสัมพันธ์นำเนครับ
โอ้พี่น้องผู้ชีบ่อยากเห็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเนี่ยบ่
มา
นะครับ
เหมือนกันนี่แหละแต่ว่า
เอาเรียนเชิญพรีเซนเตอร์ผู้หญิงนะครับวันนี้ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเห็น
เอาพรีเซนเตอร์มียิงไปเป็นพิเศษเร็ว นี่ไปข้างหน้า
ว่าจะมาปล่อยว่าเป็นเซี่ยวอีกแล้ววันนี้นี่
ไปถ่ายรูปซื่อๆ เดี๋ยวไปตัดต่อให้ ตัวนี้เสียเพิ่นเด้อ มาแป้งไป
นี่นะครับเดี๋ยวพูดสิว่า ยันมาศรีสะเกษบ่มีผู้หญิงบ่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ที่ออกตลอดเลยครับไพรัช
ใช่ค่ะ
การเกษตร นะครับเอาแนะนำไพรัชการเกษตรให้ฟังนะครับวันนี้
ค่ะ บริษัทไพรัชการเกษตรเป็นบริษัทที่ขาย เครื่องจักรกลเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์ หรือว่าพวกเครื่องสีข้าวอย่างนี้ก็มีนะคะ
ครับ
ท่านไหนสนใจค่ะ
พิกัดอยู่หม่องใดครับ
พิกัดจะอยู่เส้นถนนศรีสะเกษอุบลนะคะ ไป ทางอุบลแล้วก็เลยเฉลิมกาญจนาไปจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
เป็นศูนย์ใหญ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมีครบเลย
ใช่ค่ะ
มีบริการซ่อมนำบ่ครับอยู่นั่น
มีบริการซ่อมค่ะ มีช่างบริการถึงบ้านด้วยนะคะ
ถ้าบ่แม่นของยันมานี่ซ่อมบ่ครับ
ก็ซ่อมได้ค่ะขอให้ติดต่อเข้ามานะคะ
อ๋อซ่อมได้อยู่นะครับ ติดต่อเข้ามานี่นะครับเพิ่นว่าเดี๋ยวเพื่อพี่น้องถามนะครับว่าบ่มีพนักงานผู้หญิงบ่นะครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ ตัวแรงพี่น้อง ตัวแรงตัวแรง
ท่านก็สั่งการโยนภาระ
เพิ่นให้พอเท่าไรเมื่อนั้น800,000บ่
ราชการนะคะและให้งบประมาณนี้อย่าหลุดนะคะทางชลประทาน
โอเคครับ
ใจทำ